สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับชีวิตติดดิน in Germany กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มากับบรรยากาศท้องทุ่งสวยๆเขียวขจีค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะมาแนะนำกับต้นไม้ที่มีดอกไม้สวยงามชนิดหนึ่งนะคะ เชื่อว่าทุกๆท่านก็คงจะเคยเห็นค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับดอกไม้ชนิดนี้กันนะคะ นั่นก็คือกุหลาบป่าค่ะกุหลาบป่านะคะ มีความโดดเด่นด้วยดอกไม้ที่เรียบง่ายแล้วก็ละเอียดอ่อนนะคะ กุหลาบป่ามีมากกว่า เจ็ดสิบห้า สายพันธุ์ค่ะ เป็นดอกไม้ที่เจริญเติบโตและสามารถรวมตัวเป็นกลุ่มก้อนขนาดใหญ่นะคะ และแพร่พันธุ์ได้ง่ายมากๆเลยค่ะ กุหลาบป่าจะออกดอกช่วงประมาณเดือนพฤษภาและดอกก็จะร่วงประมาณกรกฎานะคะเพื่อนๆ สถานที่ที่สามารถพบกุหลาบป่าได้ก็จะมีตามบ้านคนนะคะ ที่เขานำมาปลูกค่ะ หรือไม่ก็ริมถนนในป่า ตามขอบ หรือบริเวณชายฝั่งทะเล หรือเนินเขาค่ะ กุหลาบป่าเป็นพืชที่ชอบแสงแดดมากๆนะคะเพื่อนๆ ในตัวกุหลาบป่าจะมีเกสรตัวเมียและเกสรตัวผู้จำนวนมากค่ะ ทุกๆเย็นที่แดดร่มลมตกนะคะ ดอกกุหลาบจะเริ่มพับกลีบเพื่อที่จะบานอีกครั้งในตอนเช้า ส่วนรากเขานะคะก็จะสามารถเจาะลึกลงไปในพื้นดินได้ลึกมากๆเลยนะคะ แล้วก็สามารถอยู่รอดได้แม้ว่าฝนจะไม่ตกเป็นเวลานานค่ะสำหรับกลีบดอกของกุหลาบป่านั้นสามารถรับประทานได้นะคะเพื่อนๆ บางท่านอาจจะเอามาทำแยมนะคะ หรือเอามาโรยใส่ในน้ำผลไม้ แล้วก็น้ำแข็งนะคะเพื่อนๆ ในหน้าร้อนนะคะ ช่วยดับกระหายค่ะ เพราะว่าดอกเขาจะมีกลิ่นอ่อนๆนะคะนี่ก็เป็นกุหลาบป่าอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ หน่อยเดินไปเจอตามข้างทางค่ะเพื่อนๆ เขาจะแตกเป็นกอใหญ่เลยนะคะ และก็ต้นสูงท่วมหัวเลยค่ะเพื่อนๆ แต่สังเกตนะคะ ดอกเขาจะเป็นพุ่มค่ะ ไม่ได้เป็นดอกเดี่ยวเหมือนพันธุ์ดอกใหญ่นะคะเพื่อนๆ เขาจะมีดอกเล็กๆ แต่เป็นพุ่มค่ะ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ อันนี้คืออยู่ริมถนนค่ะเพื่อนๆ ก็คือเขาจะไม่ได้รับการดูแลอะไรเลยนะคะเพื่อนๆไม่ได้ถูกรดน้ำเวลาที่ฝนไม่ตก แล้วก็ไม่ได้ถูกใส่ปุ๋ยด้วยนะคะ แต่ดูนะคะ ดอกเขาออกเยอะมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือเขามีความทนทานมากๆเลยนะคะ เจ้าดอกกุหลาบป่าค่ะ พอดอกของเขาร่วงนะคะเพื่อนๆ เขาจะมีผลด้วยค่ะ เจ้าดอกกุหลาบป่าก็จะมีผลออกมาเป็นตุ่มเล็กๆนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆทราบไหมคะว่าผลของกุหลาบป่านะคะ มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้าง ผลของกุหลาบป่านะคะ เป็นที่ยอมรับในระดับสากลว่าเป็นผลไม้แห่งความเยาว์วัยค่ะ เนื่องจากอุดมไปด้วยวิตามินซีสูงนะคะ มีวิตามินแร่ธาตุที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ทำให้ผิวพรรณกระจ่างใส ลบเลือนริ้วรอยต่างๆ จุดด่างดำ แล้วก็ฟื้นฟูประสิทธิภาพของการสมานแผลค่ะ นอกจากประโยชน์ด้านความงามนะคะ ก็ยังมีสรรพคุณอื่นๆด้วยนะคะเพื่อนๆ เช่น ลดไขมันในเส้นเลือด ป้องกันการอุดตันของไขมันนะคะ ลดความดันโลหิตค่ะ ช่วยบำรุงโลหิต ช่วยบำรุงประจำเดือนของสตรีนะคะ แก้ท้องเสียค่ะ แล้วก็การแสบร้อนตามผิวหนังนะคะเพื่อนๆ และนี่ก็คือผลที่เขาเวลาที่เขาสุกแล้วนะคะ จะเป็นสีแดงหรือสีส้มนะคะเพื่อนๆ ก็มีความสวยงามอีกแบบหนึ่งค่ะ ผลของเขานะคะ นอกจากจะนำมาสกัดเป็นน้ำมันเพื่อที่จะทำเครื่องสำอางแล้วนะคะ เขาก็ยังนำมาทำแยมเพื่อรับประทานกับขนมปังได้อีกด้วยนะคะ หรือนำมาเชื่อมหรือทำเป็นชานะคะ เพื่อดื่มเพื่อทดแทนการขาดวิตามินซีค่ะ เพราะว่าเชื่อกันว่าเจ้าผลของกุหลาบป่านะคะ มีวิตามินซีมากกว่าส้มถึง ยี่สิบ เท่าเลยทีเดียวค่ะสำหรับสรรพคุณทางการรักษาโรคนะคะ ได้มีการวิจัยการทดลองแล้วว่าการทานผลกุหลาบป่านั้นทำให้คนไข้โรคข้อเสื่อมหรือโรคอักเสบรูมาตอยด์นะคะ สามารถลดอาการปวดได้ถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ภายใน สาม สัปดาห์ค่ะ กล่าวกันว่าชาที่ทำจากผลกุหลาบนะคะ มีประสิทธิภาพดีในการรักษาโรคท้องร่วง การติดเชื้อ โดยเฉพาะการติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะ ช่วยทำให้ไตแข็งแรงค่ะ ชาวนิวซีแลนด์นะคะ มีการทำน้ำเชื่อมจากผลกุหลาบค่ะ แล้วก็ให้เด็กๆรับประทานในหน้าหนาวนะคะ เพื่อป้องกันไข้หวัดค่ะ จะช่วยให้ระบบการหมุนเวียนของโลหิตดีขึ้นนะคะ ช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะ ประโยชน์ของกุหลาบป่ายังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้รู้จักกับเจ้าดอกกุหลาบป่ากันมากขึ้นแล้วนะคะ รู้จักคุณประโยชน์แล้วก็ลักษณะภายนอกของเจ้ากุหลาบป่าค่ะ ถ้าชอบคลิปนะคะก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิป และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปคงจะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับเรื่องดีๆและก็ความสวยงามของธรรมชาติได้กับช่องชีวิตติดดินอิน Germany ในทุกๆคลิปนะคะ หวังว่าคงจะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณทุกท่าน รักษาสุขภาพด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ